สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน กลับมาพบกับพี่ดาพี่อีฟนะคะในไลฟ์ของ Knockout Economics ค่ะ วันนี้เอาใจน้องๆที่เรียนวิชา Business Study นะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปดูเรื่อง Product Life Cycle ค่ะ เป็นเรื่องที่กระซิบบอกเลยว่าออกข้อสอบอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ถามว่าทำไมพวกเราถึงเลือกหัวข้อนี้มาเนาะ เพราะว่าเนี่ยแหละได้รับคอมเมนต์จากน้องๆเยอะเลยนะคะ ว่าอยากให้อธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ หลายอันเนี่ยก็เขาก็อาจจะสงสัยเนาะในแต่ละ cycle ว่าแบบเอ้ยมันคืออะไร ลักษณะในแต่ละ cycle มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะอ่ะน้องๆก่อนที่เราจะไปเริ่มกันได้ยินไหมเอ่ยนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหม ถ้าไม่ชัดส่ง message มาได้เลย
ถ้าน้องๆคนไหนไม่ชัดส่งมาใช่ค่ะ เราจะได้เริ่มกัน
ได้เลย
ค่ะ
นะคะอ่ะโอเค
บทนี้นะคะบอกก่อนสักนิดหนึ่งว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่อง Marketing Strategies ด้วยว่าในแต่ละ stage of product เนี่ยนะคะเราก็จะมีกลยุทธ์ในเรื่องของการกำหนด price place product promotion ที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียนเนื้อหาในบทนี้เนี่ยก็สามารถที่จะลิงก์กันกับเรื่อง marketing ได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องนะคะอ่ะคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าของพี่อีฟค้างไหมคะพี่ดา
กระตุกนิดนึง <laughs> ใช่
ของพี่อีฟค้างกระตุกนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค อ่ะค่ะ โอเคถ้ากระตุกตอนไหนบอกนะ
โอเค
กระตุกตอนไหนบอกนะคะเดี๋ยวจะได้พอสไว้นะคะ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มกันในสไลด์แรกกันก่อนนะคะเรามาทำความรู้จักภาพกว้างของ Product Life Cycle กันเลยดีกว่านะคะโดย ตัวนี้ค่ะจะเป็นการแสดง Product Life Cycles นะคะแกน X ในที่นี้ก็คือจะเป็น Timing นะคะส่วนแกน Y ในที่นี้ก็คือจะเป็น Sales Revenue เราบอกว่า Product หนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเหมือนอยู่กับบริษัทได้ตลอดเนาะSales Revenue ของเขามันก็ไม่ได้แบบว่า stable ตลอดเวลา เนาะอันนี้ได้ยินพี่ชัดไหมเอ่ย
ได้ยินแต่ว่าภาพกระตุกนิดนึงค่ะ
อ่ะ เนาะ อ๋อคือเสียงพี่อีฟมีถูกไหมแต่ว่าปากพี่อีฟไม่ขยับใช่ปะ
เออภาพมันค้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าเสียงได้ยิน
ใช่ ตอนนี้ยังได้ยินเสียงแต่บางทีอาจจะไม่ได้ยินตอนนี้ได้ยินอยู่โอเค
อ๋อ โอเคโอเคได้นะคะก็คือ product หนึ่งเนี่ยค่ะที่อยู่ในบริษัทเนี่ยมันก็คงไม่ได้มี sales revenue ที่แบบคงที่ตลอดเวลาใช่ไหมคะมันก็จะมี cycle เป็นของมันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่อีฟยกตัวอย่างนะคะ product iPhone ซึ่งน้องๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนั่นเองนะคะ มี phase เนาะมี cycle ของเขาเริ่มต้นจากการ develop ก่อนนะคะเนาะหลังจากนั้นก็คือตัว introduction นะคะเพิ่งเกิดมาในตลาดเนาะเพิ่ง introduction ในตลาดใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละ cycle มันจะเป็นยังไงนะคะตามมาด้วย growth นะคะยอดขายของเราก็จะเพิ่มสูงขึ้นเนาะ maturity อันนี้ก็ถามว่ายัง growth ไหมก็ยัง growth นะแต่อาจจะแบบ growth น้อยกว่านั่นเองนะคะ growth rate อาจจะน้อยลงนะคะตามมาด้วย saturations อันนี้ไม่มี growth และนิ่งๆแล้วนะคะสุดท้ายก็คือจะ decline นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไป in deep กันในแต่ละ cycles นั่นเองนะคะ
อืม
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
อันไหนทวนก่อนนิดนึงขอทวนก่อนนิดนึงในส่วนของ Product Life Cycle ขั้นตอนแรกก็คือเป็น
โอเค อืม
development คือการคิดค้นสินค้าก่อน ตอนนี้ยังไม่มียอดขายถูกต้องไหมคะ
ใช่
ต่อมา introduction คือสินค้ายังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก
ใช่ อืม
ดังนั้นเนี่ยยอดขายอาจจะยังต่ำอยู่นั่นเองเนาะ
อืม
ต่อมาในช่วงของ growth คือคนเริ่มรู้จักเริ่มอยากรู้อยากใช้
ต้อง
เซลล์ก็จะโตแรงมากจะสังเกตว่ามันจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
steep ขึ้นไปนะคะ ก็คือสื่อถึงยอดขายที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ใช่
และในส่วนของ maturity ก็คือเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยมันเริ่มแบบโตมากๆแล้ว
อืม
ทุกคนมีการใช้
อืม
โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนกันหมดและ
เออ
saturation ก็คืออิ่มตัวไม่โตไปกว่านี้แล้ว
อืม
ทุกคนใช้กันหมดแล้วไม่มียอดขายที่โตมากขึ้น
อืม อืม
และสุดท้ายคือ decline คือช่วงเวลาที่การใช้เนี่ยมันย่อหดลดลงไปนั่นเองถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะอืม
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูdetail ลึกๆกันแต่ละ stage of product life cycle กันค่ะ อันแรกเลยนะคะสำหรับตัว stage แรกนะคะก็คือในช่วงของการ development ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็คืออย่างกรณีที่อย่าง iPhone เนี่ยตอนแรกที่เขาจะคิดค้นสมาร์ทโฟนขึ้นมาเนี่ยนะคะสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าใหม่เมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะคะซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเราใช้
อืม ใช่ เกิดทันกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เออไม่รู้ทันใช้ BlackBerry หรือเปล่าเนาะก็เป็น
น้องๆเกิดทันหรือเปล่าไม่แน่ใจเออ ใช่
มือถือปุ่มเยอะใช่ไหมคะ
อืม อายังมีแป้นพิมพ์อยู่เมื่อก่อน
ก็ ใน เออ
อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนครั้งแรกเลยเนี่ยที่เรากำลังคิดค้นสินค้าเนี่ยเราก็ต้องไปดูก่อนว่าในตลาดเนี่ยมันมีสินค้าอะไรอยู่ และเราจะออกแบบสินค้าเราเนี่ยให้มันแตกต่างจากคู่แข่งยังไง
อืม
ซึ่งใน stage เนี้ยเป็นการคิดค้นสินค้าทั้งหมด
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ขายสินค้าในส่วนของตัว Sales Revenue เนี่ยมันจึงไม่มียอดขายนะคะใน stage นี้
ค่ะ
และในส่วนของตัว profit ก็คือไม่มีกำไรนะคะ แล้วก็จะพูดได้เลยว่าธุรกิจเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่มีต้นทุนที่เยอะมาก เพราะว่าต้องคิดค้นสินค้า อาจจะ loss ก็ได้นะคะในช่วงแรกเพราะว่ายังไม่มีรายได้จากยอดขายนะคะ และส่วนที่ 3 นะคะ
อืม
ก็คือในส่วนของตัว advertising advertising เนี่ยก็คือการโฆษณาถูกไหมคะ ในส่วนของตัว development เนี่ยยังไม่มีการโฆษณา เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเนี้ยสินค้ามันยังไม่เสร็จเลยนะคะ ก็เลยยังไม่มีการโฆษณาออกไป แต่ในตอน stage ที่การผลิตสินค้าเนี่ยมันมี prototype ที่เสร็จแล้วเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยเขาอาจจะมีการเอา product ไป test ใน market อยู่บ้าง เพื่อลองดู feedback จากลูกค้าว่า โอเค ถ้าโมเดลสินค้าโทรศัพท์ออกเป็นแบบนี้ ลูกค้าจะชอบไหม จะใช้ไหม อันนี้อาจจะมีส่วนของการได้ advertising นิดหน่อยนะคะ แต่น้องๆก็จะเห็นว่าในช่วงของตัว development เนี่ยจะเป็น stage ที่ไม่มียอดขาย ไม่มีกำไร แล้วก็จริงๆการทำ advertising เนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักเนาะ ฮัลโหล พี่อีฟ พี่อีฟหายไปแล้ว
ค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
<chuckles> โอเค เพิ่งมา เพิ่งกลับมา
ฮัลโหลอ่ะโอเคค่ะโอเคค่ะอืม อ่ะพี่
ต่อมาไป
ได้ยินพี่ดาหมดเลยอืม
โอเค
อืม
อ่ะ ต่อมานะคะ ไปส่วนตัว stage ที่ 2 นะคะ ก็คือ introduction ค่ะ
อืม
ในส่วนของตัว introduction เนี่ย ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยคิดค้นสินค้าจนเสร็จละนะคะ เราก็จะเริ่ม launch สินค้าออกไปในตลาด ในช่วงนี้ถามว่ายอดขายเยอะไหมเนี่ยนะคะ คำตอบก็คือไม่ค่อยเยอะ นึกถึงภาพสมัยตอนที่ออก iPhone 1 iPhone 2 เนี่ย ลูกค้าเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย sales เนี่ยมันก็ยังโตได้แต่โตได้นิดหน่อย
อืม
ก็คือ sales will grow slowly at first because
อื ม อืม อืม
most consumer will not be aware of its existence นะคะ ก็ลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่รู้จัก iPhone ซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ยอดขายในช่วงแรกเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะต่ำอยู่ แล้วก็แต่ก็ยังโตแต่โตช้าๆนะคะ
อืมมันเหมือนกับว่าจริงๆลูกค้าค่ะยังไม่ได้ familiar กับ new technology อันใหม่ละกันลองนึกถึงว่าภาพเมื่อก่อนพี่อีฟเคยใช้มือถือที่แบบชินกับการพิมพ์แป้นอะแล้ววันหนึ่งจะเปลี่ยนไปเป็นสมาร์ทโฟนก็คือแบบเป็นกระจกอย่างเดียวที่ไม่มีแป้นพิมพ์เลยอะพี่คิดว่าพี่ยังไม่ trust ในเทคโนโลยีนี้ มันก็เลยทำให้เวลาที่พี่จะเปลี่ยนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องตัดสินใจนิดนึงว่าเอ๊ะฉันจะไปใช้เทคโนโลยีใหม่ไหมหรือว่าฉันยังจะคงแบบ familiar กับอันเดิมอยู่มันก็เลยทำให้ยอดขายตรงเนี้ยค่ะยังไม่ได้แบบ growth สูงมากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาในส่วนของตัว profit เนาะสำหรับช่วง introduction นะคะ ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราเสียเงินไปกับการทำ research เยอะมากนะคะ แล้วต้นทุนตรงนี้มันสูงมาก ในขณะที่ยอดขายเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่เพียงนิดเดียวนะคะทีนี้เขาเลยบอกว่ามันอาจจะยังไม่มีกำไร
อืม
เพราะว่าตัว cost of development เนี่ยมันอาจจะยังไม่ถูก cover ทั้งหมดเนาะเพราะใน
อืม
stage เนี้ยก็อาจจะเป็น stage ที่ธุรกิจอาจจะยังไม่มีกำไรนั่นเองนะคะ
อืม
และในส่วนของราคานะคะ ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเพิ่งทำ research ไปเสียเงินไปเยอะมากนะคะเห็นกลยุทธ์ในการกำหนดราคาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น price skimming ก็คือเขาจะกำหนดราคาสินค้าใหม่เนี่ยที่ราคาค่อนข้างแพง เพื่อที่จะเอากำไรตรงนั้นเนี่ยมา cover ค่า research นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย price skimming นะคะยกมือขึ้นสำหรับน้องๆ business ใครจำไม่ได้บ้าง price skimming คืออะไรนะคะ
จำไม่ได้ค่ะ
price skimming price skimming ก็คือการที่ set high price for new version of the product นะ ถ้าสินค้าใหม่ new arrival เนี่ยเราจะเซตราคาแพงนะคะ
อืม อืม
สาเหตุที่เราทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยจะได้กำไรเยอะขึ้นมา cover ค่า research นั่นเองค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์การกำหนดราคาในช่วง introduction นั่นเองเนาะ และสุดท้ายนะคะในส่วนของตัว
อืม
advertising นะคะด้วยความที่ว่าสินค้าเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยการโฆษณาเนี่ยจะต้องเป็นการโฆษณาเพื่อให้คนรู้จักก่อน ก็คือเป็นลักษณะของ informative advertising เป็นหลัก ก็คือเน้นให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าตัว product เนี้ยมันมีแล้วนะ มันใช้งานแบบนี้นะ มันมีความดีงามแบบนี้นะ เพื่อที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจที่จะลองใช้นั่นเองในช่วงของ introduction หลังจากที่พี่ดาได้บอกไปแล้วเนอะว่าในช่วง introduction เนี่ยคนยังไม่รู้จัก iPhone มากนักนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตัวแปรที่สำคัญเลยนะคะที่จะ drive growth ในช่วง introduction ก็คือการทำโฆษณาเพื่อให้ลูกค้ารู้จักมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม อืมโอเคเข้าใจมากเลย
ไปต่อกันที่ stage ต่อมา ค่ะ
stage ต่อมาถ้าพี่อีฟค้างยังไงพี่ดาบอกด้วยนะคะ เพราะพี่อีฟรู้สึกว่าวันนี้พี่อีฟค้างบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าตอนที่ค้างไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงพี่อีฟปะหรือว่าแค่ภาพมันค้างเฉย
ก็จริงๆ ถ้าแบบบางจังหวะคือได้ยินเสียงบางจังหวะคือไม่มีเลย มีช่วงหนึ่งไม่มีเลยก็มี
ๆอ๋อ
คือถ้าไม่ได้ยินถ้าได้ยินเสียงอะมันจะแบบภาพค้างเฉยๆแต่ได้ยินเสียง
โอเค
เออแต่บางทีก็ไม่ได้ยินไปเลยก็มี หายไปเลย
พี่อีฟนิดนึงเนาะ
ได้แต่เดี๋ยวบอก
หรองั้นถ้าแบบไม่ได้ยินบอกพี่อีฟเลยเนาะ
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
คราวนี้เรามาดูใน stage ถัดไปกันบ้างนะคะก็คือ growth นั่นเองค่ะ growth ในที่นี้เราว่าทุกคนอ่ะเริ่ม familiar กับมันละนะคะก็คือเริ่ม familiar กับ iPhone แล้วนะคะเพราะฉะนั้น sales ยอดขายของเขาเนี่ยค่ะก็คือจะ growth rapidly นั่นเองนะคะก็คือยอดขายจะสูงมากเลยทุกๆคนวัยรุ่นทุกคนน้องๆทุกคนจะต้องมี iPhone นั่นเองนะคะเพราะว่ายอดขายก็จะสูงมาก
อืม
profit เป็นไงคะ เมื่อทุกคนเริ่มใช้เพิ่มมากขึ้น sales revenue เยอะขึ้น เพราะฉะนั้น profit start to be made นั่นเองนะคะ as the develop costs are covered นั่นเอง ยอดขายของเรา growth สูงขึ้นก็จะสามารถ recover พวก development cost ได้ ทำให้ profit ของเราเนี่ยเริ่มมีใน stage นี้นั่นเองนะคะ ยังได้ยินเสียงพี่อีฟอยู่เนาะ
ได้ยินค่ะ แต่ภาพค้างนิดนึง
อ่ะโอเค ภาพค้างนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร พี่ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาให้ได้ยินชัดไว้ก่อนเนาะ อ่ะต่อไปคราวนี้
<chuckles>
price ค่ะ price ในเมื่อใน stage นี้เนาะเราเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย iPhone มันต้องมาว่ะ ถูกปะแปลว่า
ค่ะ
competitors ของเราเป็นไงคะ ก็น่าจะต้องมีการ copy น่าจะต้องเลียนแบบแหละนะ
อืม ใช่สมาร์ตโฟนก็คือมีหลายยี่ห้อมากใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่ก็จะมีอะไรนะ
ตอนรุ่นหลัง
Oppo Samsung ต่างๆ ถูกไหมคะทำให้ราคาขายของเขาเนี่ยก็อาจจะ reduce ขึ้นมานิดนึงลงมานิด นึงนะคะ เนื่องจาก new competitors and
ๆพี่อีฟมันไม่มีเสียงแล้วค่ะ ตอนนี้สัญญาณพี่อีฟหายไปละ ก็ในส่วนของตัวเรื่อง price นะคะ
ขายของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเหมือนช่วงต้นในช่วง
อ่ะ เอาใหม่ค่ะพี่อีฟสัญญาณไม่ดีไม่มีเสียงเลย
ได้ยินไหมเอ่ย
ตรง price เอาใหม่ค่ะ
ไม่มีเสียงเลย ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่อีฟไหมเอ่ย
ใช่เมื่อกี้ไม่มีเสียงเลย ตอนนี้ได้ยินแต่ภาพค้าง
อืม อ่ะคราวนี้มาดูในฝั่งของตัว price กันบ้างนะคะ ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะได้ยิน
อ่ะคราวนี้มาดูในฝั่งของตัว
ได้ยินแล้ว
price กันบ้าง อ่ะกัน price กันบ้างนะคะ เนื่องจากวันนี้เราบอกว่าเนี่ยมันมี new competitors enter to the market บ้างนะคะ เพราะฉะนั้น price ในที่นี้ค่ะก็อาจจะ reduce นิดนึง อาจจะลดน้อยลงนะคะ ลดน้อยกว่าในช่วงของ introduction นั่นเองนะคะ อันนี้คือในของ price เนาะ
อืมเพราะว่าขอขยายความนิดนึงคือ
และสุดท้ายในฝั่งของตัว advertising ค่ะ
คือในส่วนของตัว price เนี่ยที่ราคามัน drop ลงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีคู่แข่งเข้ามาละเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเซตราคาที่สูงโดดเกินไปเนี่ยมันเริ่มไม่ได้เราอาจจะต้องปรับราคาลดลงมานิดนึงเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในตลาดนั่นเองเนาะเพราะว่า growth เนี่ยมันเป็นช่วงที่ทุกคนก็เห็นทุกเจ้าก็เห็นว่าเฮ้ยกำไรมันดี
อืม
competitor ก็อยากเข้ามาในตลาดนั่นเองค่ะ
ใช่ อืมโอเคค่ะ and the last one ค่ะ for advertising ใช่ไหมเนื่องจากวันนี้เราแบบว่าเชื่อว่าทุกคนรู้สึกว่ารู้จักในเทคโนโลยีของ iPhone แล้ว เพราะฉะนั้น advertising ในที่นี้ค่ะจะเปลี่ยนจาก informative advertising เป็น persuasive advertising นั่นเอง ก็คือ persuasive advertising ก็คือเป็น advertising that try to encourage people to use try to encourage the brand loyalty นั่นเองนะคะ เหมือนแบบเฮ้ย
เสียงหายค่ะ
Cool เป็นกลุ่มเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น persuasive advertising นั่นเองนะคะ โอเค ได้ยินไหมเอ่ย
โอเค สรุปนิดนึงสำหรับตัว growth นะคะ ก็คือช่วงเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเริ่มรู้จักสินค้านี้เป็นที่รู้จักแล้ว แล้วก็สนใจแล้วก็ใช้กันเยอะมากในช่วงตลาดที่ iPhone หรือสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยขายดิบขายดีเซลล์ก็จะโตอย่างรุนแรงกำไรก็ดีพอกำไรดีเนี่ยคู่แข่งก็เข้ามาในตลาดทำให้ existing firm เนี่ยอาจจะต้องลดราคานะคะ แล้วก็ในส่วน advertising เนี่ยก็จะเป็น persuasive advertising คือการโฆษณาเพื่อชักจูงให้คนมาใช้
ใช่
แบรนด์นี้ อย่างเช่น iPhone ก็อาจจะทำโฆษณาเพื่อที่จะจูงใจให้คนเนี่ย คุณต้องใช้ iPhone นะ
อืม
ใช้เพราะมันมีระบบปฏิบัติการ iCloud นู่นนี่นั่น เพื่อเกิดแบรนด์ loyalty นั่นเองค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เกิด growth เนี่ยนะคะ การแข่งขันมันเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์จะต้องดึงลูกค้าไว้ไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโฆษณาเนี่ยจะต้องมีทั้งการ
อืม
encourage ให้คนมาซื้อและรักษาแบรนด์ loyalty ไว้ให้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะไปต่อค่ะพี่อีฟ
อืม โอเค อา คราวนี้ใน step ถัดไปนะคะพอเป็น growth แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ stage ที่เป็น maturity นั่นเองนะคะเราเหมือนกับว่าทุกคนน่ะมี iPhone กันหมดแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นในฝั่งของตัว sales growth ก็ถามว่า growth ได้ไหม growth ได้แต่อาจจะเป็น slower rate นั่นเองนะคะเพราะทุกคนเหมือนมีกันหมดแล้วอะอยู่การที่จะไปเพิ่มขึ้นอีก sales growth ก็อาจจะลดลงหน่อย นะคะอันนี้ก็คือในฝั่งของตัว sales revenue in term ของ profit ค่ะใน stage นี้นะคะ profit นะคะ can achieve the highest point
พี่อีฟเสียงหาย
ที่จะ reach เนาะ profit ในสูงที่สุดของ maturity นั่นเองนะคะ พี่อีฟยังอยู่ไหม
ก็คืออยู่แต่ว่าเสียงหายก็คือพี่อีฟกำลังจะบอกว่าในช่วง maturity เนี่ยคือยอดขายมันสูงมากๆแล้วทุกคนใช้กันหมดแค่เนี่ยยอดขายโตได้แต่ว่าโตได้น้อยมากกำไรก็จะเป็นช่วงที่กำไรสูงที่สุดแล้วในช่วงของ maturity นั่นเองเนาะ
อืม อืม
ต่อในส่วนของ price เลยค่ะ
price ในที่นี้แน่นอนนะคะก็ competitor ก็ยังจะเข้ามาอยู่ถูกไหมคะเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย iPhone มัน success อะมันประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้น competitors ก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ price ในที่นี้อะค่ะก็ are reduced a little as the new competitor enter to the market and try to make some of your customer นั่นเองก็คืออย่างที่พี่อีฟบอกตอนนี้ก็อาจจะมี Oppo Samsung Huawei เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเห็นปะก็จะมี new เนี่ยเข้ามาทำให้ราคาของเราเนี่ยก็ drop ลงได้นั่นเองนะคะ
ค่ะอืม
โอเคพี่อีฟยังอยู่ อ่ะ
ยังอยู่ค่ะอืม
นะคะอ่ะพี่อีฟค้าง <laughs> and the last one โอเค
<chuckles>
and the last one for advertising นะคะ advertising ของเราก็ยังคง continue อยู่นะคะ a lot of advertising is used to maintain the sales growth นั่นเองก็ยังคงมี advertising อยู่ค่ะโดย advertising ใน stage นี้เนี่ยก็ยังเป็น persuasive advertising เป็นการ encourage ทำให้คนรู้สึกว่าก็ยังอยากมาใช้ iPhone ใช้แล้วรู้สึกเท่ใช้แล้วรู้สึก cool ใช้แล้วรู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเนาะอันนี้ก็คือในฝั่งของตัว
อืม
maturity stage นั่นเองค่ะ
อืม ไปต่อค่ะ ในส่วนสุด
ต่อไปค่ะ
saturation
saturation ในที่นี้ก็คือเอ๊ะ ทุกคนมันเริ่มมีแล้วอะตัวเองถูกปะเพราะฉะนั้นพอทุกคนเขามีหมดแล้วใน
อืม
stage นี้ก็คือ sale will reach at the highest point and there are no growth anymore เพราะทุกคนมีหมดแล้วนะคะก็คือ sale growth ของเราก็คือจะแบบไม่มีละมันก็จะเป็น
อืม
growth 0%ละเพราะว่าทุกคนแบบใช้กันหมดแล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ
profit ในที่นี้ก็คือเริ่มลดลงละนะคะ as the sale are static นะก็คือ sales มันเหมือนคงที่นะคะ profit ก็เริ่มจะ decline ลงนั่นเองนะคะ and also price have to be reduced to be competitive เนาะ profit จริงๆมันเริ่มตกลงมันมีอยู่2ส่วนเนาะคือ quantity of sales เนี่ยมันไม่ growth กับอย่างที่2ก็คือ price ของเราเนี่ยมัน drop ลงผลที่ตามมามันก็เลยทำให้ profit ของเราเนี่ยมันน้อยลงนั่นเอง
อืม
นะคะ
อืมคือเราต้องขายถูกลงด้วยแล้วก็
เนาะ ใช่ quantity ก็ไม่ได้เพิ่ม
quantity ที่เราขายได้ยอดขายมันก็ตกลง่ไปอีกถูกไหมคะหรือแบบมันไม่เพิ่มเลยอืม
ใช ใช่มันก็ไม่ได้เพิ่มแล้ว ใช่ ใช่ profit ก็เริ่ม
โอเค
decline แล้วนะคะ
เสียงพี่อีฟหาย
ในที่นี้ก็คือมันจำได้ compare ยังพอจำได้ไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย
ไม่พี่อีฟเอาใหม่ก่อนเสียงหายไปนานเลยตั้งแต่ตัว
อ่ะ pricing
profit pricing อืม
profit เลยเหรอ profit หายไปหมดเลยเหรอ
อ่า profit ได้ยินค่ะ ตั้งแต่ price เริ่มใหม่
ใน price ในที่นี้นะคะก็จะมี
พี่อีฟอย่าเพิ่งพูดค่ะมัน <chuckles> ไม่มีเสียงอีกแล้วไม่มีเสียงอีกแล้ว เสียงไม่มาค่ะพี่อีฟ เอ๋ เหมือนตอนนี้ขึ้นว่าไมค์ของพี่อีฟไม่ connect อ่ะพี่อีฟพูดได้พูดลองพูดใหม่เรื่อง
ฮัลโหล
price ค่ะ
เรื่อง price ของ
ไม่มีสัญญาณอีกแล้วค่ะ <chuckles>
พี่
ไม่มีสัญญาณเดี๋ยวพี่ดาอธิบายตัว price ให้ ดีไหม
อืม
ตอนนี้ไม่มีสัญญาณเลยค่ะไม่ได้ยินเลย แล้วเดี๋ยว พี่ดาพูดอธิบายตรงนี้ให้แล้วเดี๋ยวพี่อีฟเสริมละกันเนาะในส่วนของตัว price นะคะใน saturation ก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ตลาดมันอิ่มตัวละทุกคนใช้มือถือกันหมด sales growth ไม่เกิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตลาดที่สมมุติเราเนี่ยไม่สามารถที่มีรายได้มากขึ้นจากการที่ลูกค้ามาใช้สินค้ามากขึ้นฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ธุรกิจเนี่ยจะทำยังไงให้เขาได้รายได้มากขึ้นเนี่ยคือเขาต้องไป take away market share ของ other firms นะคะดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดเป็น competitive pricing คือการที่ต้องแข่งขันด้านราคากันละนะอาจจะเซตราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่งด้วย หรือไม่ก็เซตราคาให้ in line กันกับคู่แข่ง เพราะว่าในสถานการณ์ที่เป็น saturation เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่มันมีการแข่งขันที่รุนแรงมาก เพราะอย่างที่พี่ดาบอกก็คือยอดขายมันไม่โต เราอยากโตกว่านี้ เราอยากมีตังค์มากกว่านี้ เราต้องไป take away market share ของคนอื่นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ pricing ที่เป็น competitive pricing นั่นเองเนาะพี่อีฟมีอะไรเสริมไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ พี่อีฟกำลังดูว่าพี่อีฟค้างหรือเปล่านะหรือพี่อีฟไม่ค้าง
<laughs> ต่อมาในส่วนของ advertising
<laughs> อันนี้พี่ อืม
advertising เนี่ยการโฆษณาเนี่ยนะคะก็จะยังค่อนข้างเยอะอยู่
ค่ะ
high and stable นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในสถานการณ์เนี้ยเป็นสถานการณ์ที่ยอดขายเราก็ไม่ค่อยโตเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโฆษณาเนี่ยก็คือเป็นการเหนี่ยวรั้งลูกค้าเราไว้ห้ามไปใช้แบรนด์อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังต้องมีการทำโฆษณาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
อืม โอเคค่ะ อันนี้พี่ได้ยินพี่อีฟไหมเอ่ย
ไปต่อ stage สุดท้ายนะคะก็คือในส่วนของ decline นะคะได้ยินค่ะพี่อีฟ แต่ตอนนี้ค้างอีกแล้ว
อืม อ่ะสุดท้ายนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยว พี่อีฟพูดเลยค่ะ
สุดท้ายอืม แต่พี่อีฟยังไม่เห็นสไลด์เลยพี่ดารบกวนเปลี่ยนสไลด์ให้พี่อีฟนิดนึงได้ไหมคะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ <laughs> แต่มันอาจจะค้างอยู่
จริงเหรอของพี่อีฟไม่ขึ้นเลย
โอเค
ของพี่อีฟไม่ขึ้นเลย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ดาพูดแล้วเดี๋ยวพี่อีฟเสริมนะคะ ในส่วนของ decline นะคะก็คือเป็น stage ที่ยอดขายเนี่ยมันตกลงแล้วนะคะ sale of products will decline as new products come along นะคะเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟนเข้ามา อ้าวพี่อีฟหลุดออกไปแล้วนะคะก็ในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ decline เนี่ยให้นึกถึงสถานการณ์ในอดีตว่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะเราใช้มือถือแบบธรรมดาเนี่ยแล้วสมาร์ทโฟนเข้ามาไอ้มือถือธรรมดาตรงเนี้ยค่ะยอดขายมันก็ตกลงเมื่อมี product ใหม่เข้ามานะคะเพราะว่าพอมันมีสินค้าใหม่เข้ามาเนี่ยสินค้าเก่าเนี่ยยอดขายมันก็ drop ลง ดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันก็จะต้องลดลงนะคะเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยมาซื้อสินค้านี้อยู่นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าสินค้าเนี้ยมันตกยุคไปแล้วนะมันก็จะทำให้ตัวเนี้ยสินค้าเหล่านี้ไม่มีกำไรนั่นเองนะคะ โอเคไหม และสุดท้ายนะคะในส่วนของตัว advertising นะคะก็คือการโฆษณาเนี่ยเราก็จะเลิกทำโฆษณาแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือยอดขายมันก็น้อยมากรายได้ก็น้อยมากแล้วก็ต้นทุนในการทำโฆษณาถ้ายังเรายังต้องจ่ายเนี่ยก็แน่นอนว่ามันไม่คุ้มแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าในช่วง decline เนี่ยมันก็คือกรณีที่สินค้าเนี่ยย้อนกลับไปในมือถือรุ่นสมัยก่อนโนเกียอย่างเงี้ยที่แบบยอดขายมัน drop ลงลดราคาแล้วลดราคาอีกการโฆษณาก็ไม่เกิดแล้วเพราะว่าเหมือนกับโฆษณาไปก็มีแต่ต้นทุนที่มากขึ้นแล้วก็กำไรก็จะหายไปหมดเลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะจบไปในส่วนของเรื่อง product life cycle นะคะ ตอนนี้พี่อีฟก็ยังไม่กลับเข้ามานะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตคงมี something wrong แน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้เรามาจบกันที่ทั้งหมดทุก stage ของ product life cycle แล้วนะคะ เชื่อว่าน้องๆเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเห็นภาพเรื่อง product life cycle แล้ว พี่ดาขอทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนแรก stage แรกนะคะ ก็คือการ development คิดค้นสินค้านะคะ introduction คือการเริ่มออกสินค้าไปในตลาดลูกค้ายังไม่เป็นที่รู้จัก ยอดขายยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ growth จะเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเริ่มรู้จักแล้วนะคะ เป็น stage ที่ยอดขายเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะคะ และ 4 คือ maturity เป็นช่วงเวลาที่ยอดขายเนี่ยมันดีมากๆเลย คนแบบรู้จักมากขึ้น แต่ว่า growth ก็ growth ไหม growth แต่ growth ก็มีบ้าง growth of sales มีบ้าง แต่ว่า growth ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ และในส่วนของ saturation นะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ตลาดอิ่มตัวไม่โตไปกว่านี้ zero growth sales revenue เท่าๆเดิม และสุดท้ายคือ decline คือช่วงเวลาที่ยอดขายเนี่ยมัน drop ลงนั่นเองค่ะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง product life cycle นะคะ พี่ดาเชื่อว่าตอนนี้น้องๆ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า โอเค เริ่มเห็นภาพเข้าใจมากขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับน้องคนไหนนะคะที่อยากจะติวก่อนสอบนะคะ เรามี two day intensive course นะคะสำหรับ economics แล้วก็ business study นะคะสำหรับน้อง business นะคะ เจอกันในวันที่ 23 และ 24 April นี้นะคะ เวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 2 วันนะคะ ครึ่งวันเช้านั่นเอง และสำหรับน้องๆ Economics นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ 1 กับวันที่ 2 เมษายนนี้นะคะ ครึ่งวันเช้าเหมือนกัน 9 โมงถึงเที่ยงค่ะสำหรับน้องคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมา wrap up เนื้อหากับ intensive course ของเรานะคะ ก็ register ได้เลย @knockout.economics นะคะ ค่าใช้จ่ายก็เพียงแค่ 3,500 บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับน้องคนไหนที่อยากติวกับพี่ๆ Knockout นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกติวกับ Knockout Private Class ได้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหลายวิชาเลย Economics Business Study Math English และ Science นะคะ เรามีครบทุกวิชาเลยนะคะ และสุดท้ายก็คือในส่วนของตัว Online course น้องๆคนไหนอยากเรียน anywhere anytime ผ่านคลิปวิดีโอ ก็สามารถสมัครเรียนได้นะคะสำหรับคอร์ส IGCSE Economics และ IGCSE Business Study และแล้วพี่อีฟก็กลับมา Welcome back
<laughs> วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ดีเลย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แต่ขอบคุณพี่ดามากที่เอาจนจบ
ค่ะ ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกในไลฟ์หน้าๆนะคะ เพราะว่าเนื้อหาในการทวนเรื่องเกี่ยวกับ IGCSE ทั้งวิชา Economics และ Business Study เนี่ย มันมีเยอะมากๆเลย อยากให้น้องๆเนี่ยติดตามกันทุกไลฟ์ในวันอาทิตย์นั่นเองเนาะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็สำหรับน้องคนไหนที่ไม่สะดวกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ รับรองว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนมีหัว ติวนะคะ ก็ส่งมาได้นั่นเอง พี่อีฟก็ยังไม่หยุดค้างอยู่ดีใช่ไหม
อาก็ถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากเรียนก็ส่งมาได้เลยเนาะโอเคค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบาย
นะคะก็สามารถส่ง มาได้เลยนะคะ